ข้าคืออุษา ธิดาแห่งท้าวพาน ทุกค่ำคืนข้าได้พบกับบุรุษรูปงามในความฝัน รักของเราก่อตัวขึ้นในโลกนิทรา แต่เมื่อลืมตาเขาก็อันตรธานไป ทิ้งไว้เพียงหัวใจที่โหยหา ข้าไม่ยอมให้โชคชะตาพรากรักแท้ไป เมื่อโลกความจริงไม่มีเขา ข้าก็จะดึงเขาออกมาจากความฝัน ข้าสั่งให้พี่เลี้ยงวาดภาพเขา ตามหาเขาและลักพาตัวเขามา เพื่อสร้างฝันให้เป็นจริง ความรักของข้า จุดชนวนสงครามระหว่างทวยเทพและอสูร ความปรารถนาของข้านำมาซึ่งความโกรธาของพระบิดา แต่ข้าไม่เสียใจ เพราะข้าไม่ได้รอให้ใครมาลิขิตชีวิต ข้าคือผู้หญิงที่กล้าที่จะสร้างโชคชะตาความรักของตัวเอง และข้าได้พิสูจน์แล้วว่าพลังแห่งความปรารถนาที่บริสุทธิ์สามารถเอาชนะได้ทุกสิ่ง แม้กระทั่งสงครามระหว่างโลก